เรื่องราวสุดสะเทือนใจของเก้าสุภัสสรา จากนางเอกสู่บทเรียนชีวิตที่ต้องจดจำ ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของคนดังที่ต้องเผชิญกับความท้าทายในชีวิตแต่เรื่องราวของเก้าสุภัสสราดาราสาวชื่อดังเป็นมากกว่านั้นเพราะเธอต้องต่อสู้กับโรคร้ายที่ส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจอย่างหนัก เก้าได้เปิดเผยประสบการณ์สุดหินในช่วงชีวิตการทำงานระหว่างถ่ายทำซีรีส์เรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจรซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เธอตรวจพบว่ามีเนื้องอกในมดลูก เนื้องอกในมดลูกปัญหาที่สาวๆหลายคนอาจมองข้าม การตรวจพบเนื้องอกในมดลูกทำให้เก้าต้องเผชิญกับอาการผิดปกติทางร่างกายอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติเลือดไหลไม่หยุดจนส่งผลให้สุขภาพทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัด เก้าเล่าว่าในช่วงนั้นฮอร์โมนในร่างกายของเธอแปรปรวนอย่างหนักทำให้มีประจำเดือนมาทุกวันบางวันต้องเปลี่ยนกางเกงหลายตัวเพราะเลือดออกมากผิดปกติซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งสุขภาพกายและจิตใจอย่างมาก จากอาการป่วยสู่ประสบการณ์เฉียดตายกลางกองถ่าย อาการเสียเลือดสะสมทำให้ร่างกายของเก้าขาดออกซิเจนจนเกิดเหตุการณ์เป็นลมในห้องน้ำล้มกระแทกจนคางแตกต้องใช้เทปแปะเพื่อให้แผลติดกันแม้ไม่ต้องเย็บแต่เหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนในกองถ่ายตกใจอย่างมาก แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้นทีมงานรีบนำตัวเก้าส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อรับเลือดด่วนซึ่งทำให้กองถ่ายต้องหยุดการทำงานในวันนั้น ความรักในการทำงานพลังใจสำคัญที่ช่วยให้ก้าวผ่าน แม้จะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยแต่เก้ายังคงยึดมั่นในความรักในการทำงานเธอขอบคุณทีมงานที่ให้ความเมตตาและเข้าใจพร้อมย้ำว่าการได้ทำงานที่รักยังคงเป็นพลังใจสำคัญแม้จะต้องแลกมากับความเหนื่อยล้า ข้อคิดเตือนใจสุขภาพคือสิ่งสำคัญที่สุด เก้าทิ้งท้ายด้วยข้อความเตือนสติว่าสุขภาพคือสิ่งสำคัญที่สุดหากสุขภาพย่ำแย่ทุกอย่างในชีวิตก็จะย่ำแย่ตามไปด้วยเธอขอให้ทุกคนหมั่นดูแลร่างกายและใจของตัวเองเพราะท้ายที่สุดแล้วเรามีตัวคนเดียวบนโลกใบนี้อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ คำถามชวนคิด คุณเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ คุณคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอย่างไร คุณมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรบ้าง